กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่เช่นเคยนะครับ unfaded Cloud และในวันนี้นะครับผมก็พามาเล่น Overwatch สองกันอีกเช่นเคยนะ แน่นอนนะจ๊ะ เออ เออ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  ต่อหน้าเลยครับผม จัดมาเลยดีกว่าโอ๊ย ไปด้วยเลยเนี่ย แม่งหัวเลย ไอ้เวรเอ้ย รีเลยนะนี่รีเลยมันอยู่ไหนนะเมื่อกี้ข้างบนนั้นใช่ปะ โอ้ตายแล้วตายแล้วนี่ตายแล้วแล้วเราไปยังไงครับผมเชี่ยโอ้โหแต่ละตัวเราจะออกไปได้ไหมไหวทุกคนไหวดูยังไงก็ไหวครับ <laughs> ใช้อะไรดูเอ่ยเฮ้ย เชี่ยแม่งนี่แม่งแหละ โอ้ยมุสไนอีกแล้วอ่ะสไนนี่หลายรอบแล้วนะตัวเธอ ฮะ จะเอามันละอันนี้ นี่เวนสไน ตายขอสไนตัวเดียวพอเลยนะอันนี้ <laughs> ไม่ขอตัวอื่นเลยเน้นไปที่สไนเลยครับผม มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันจะมาอีกแล้วมันขึ้นมาอีกแล้วไปไหนแล้ววะ ชิปเป่งแล้วอ้อย <laughs> อะไรวะมันอีกแล้วเนี่ยสไนมันเก็บผมทุกรอบเลยทุกคน โอ้ยเรานี่นะ เล่นอะไรของเราโอ้ยเบเด้ย โหไม่ได้การแล้วว่าผมว่างานนี้นะ ต้องแทงแล้วล่ะ <laughs> ไป ไม่ไหวแล้วโว้ยนัวมาเลย นัวมาเลยครับโอ้ยกระตุกอ่ะ โอ้ย อ้าวแทงก็ไม่ไหว ไอ้ตายเถอะพี่น้อง เดินรถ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  อย่าเยอะอย่าเยอะโอ้ยเยอะแล้วนะอันนี้เยอะแล้วนะ อันนี้เยอะแล้วนะ อ้าย จับจ้างจับเจนจริงๆ ข้างบนก็ยิงฟรี โอ้ my god ระวัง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  นี่ไงเรา ตบซับแตกไปเลย โอ้ยแต่ละตัวแม่งน่ารำคาญน่ารำคาญ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มึงโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อืมเจ็บมากอันนี้เจ็บมากไม่ไหวแล้วเฮ้ย อย่างน้อยก็ดันได้อยู่นะ <laughs> ใช่เลย อย่างน้อยก็ขึ้นไปนะ ไม่อยู่ที่เดิมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ รอป่าด้วยว้าวเดี๋ยวใส่โค้งโอ้ย ชนซะได้เขินเลย นี่ไงเรานี่ไงเรามา นี่อัดเข้าไป อัดเข้าไป นี่มึงมึงตายมึงตาย เอ้ยไอ้เหี้ยแหละ โอ้ย กัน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  เอ้ยเออเออ เออสวยอืมอย่างนั้นอย่างนั้นไอ้ เว้ยทุกคนอีกสิบแปดวิโอ้ตายละอันนี้ยังไม่ถึงจุดเลย เร็ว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 อีกนิดเดียวทุกคนจะถึงจุดแล้วครับ มันจะได้เพิ่มเวลา พาไปเริ่มเลยนะอันเนี้ยเฮ้ยอย่ายุ่ง เฮ้ยนี่ไงเรา ตายตายเรียบตายเรียบตายเรียบใครวะ อยู่ไหนอ่ะ มันเปิดอันติดแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่น เอามัน กูเองกูเองอันนี้กูเองเลย <laughs> ไปไหนอ่ะ อุ้ยแรงที่เป่งแล้ววะ เอาอะไรอะไรอะไร จะเอาปะจะเอาใช่ปะ <laughs> เชี่ยเราโดนลุมกระทืบ <laughs> ไอ้ ก็ล้มไปดีครับ <laughs> แม่งเอ้ยขาก็บมไงมืดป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 ืด เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ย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 ตัวเฮียเราวะน่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ไอ้ เจ็บแล้วเว้ย โอ้ยแม่งตีไม่ทันแม่งไปก่อนอีกจะเลยแล้วงานนี้อืม โอ้เกาะแตกแล้วค่ะ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ มันยอมบ่ได้ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะสไนเราโดนสไนมันเสร็จแล้ว แตกคาที่เลยเฮ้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 ยเยอะไปแล้วอันนี้เยอะไปแล้วนะ โอ้ยดูดิทุกคนแม่งเอาเรื่องนะนี่ไง โอ้ยตายแข็งแตกไปแล้วเราด้วยเราด้วยเราด้วยเออเราก็ตามมันไป มากี่รอบต่อยกี่รอบก็ตายค่ะ อุ้ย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  อีกนาทีกว่าเอาให้ถึงจุดเอาละมึงเอ้ยงั้นนี่ พุ่งมาแล้วไม่โดนได้ไงวะหลบกันเก่งจริงๆเลยเออเออให้มันสนใจเราให้มันสนใจเรา สวยมาก เขาเรียกว่าเบนความสนใจ ตัวบิด <laughs> ตัวเปรี้ยเลย บ้าเอ้ย ตายกันหมดตีเลยทุกคนทีมคิวไอ้เชี่ยไม่นะ เฮ้ยจะถึงอยู่แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง สู้เขาเว้ยโอ้โหดูมันมารอเลยมันมารอเลยนะไอ้พวกนี้ <laughs> ตายไปเถอะเฮ้ยแม่งเอ้ยขวาพัน โอ้ยเฮียเจ็บอ่ะจะตายแล้ว อ้าวไม่จ่าแล้วตายแล้วครับสู้เขาเพื่อนเอาให้ถึงจุด <laughs> ผมกำลังไปไผ่กำลังปม เชียร์ไม่มีใครอยู่ตรงรถเลยจบเละอันนี้จบเละโอ้ เลยนะ จี จี แต่ไม่ well play นะ อันนี้ เศร้ามากครับถามว่ายอมไหมแน่นอนเราไม่ยอม เราต้องชนะสักตาหนึ่งแหละ <laughs> เล่นสองตาแพ้ตาชนะตาอะไรอย่างนี้นะฮะอ้าวแน่นอนมันต้องมีชนะบ้างอยากเล่นตัวนี้อ่ะเออเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยพอไม่เล่นแท้งไม่ได้จริงนะครับผมดันไม่ออกเลยตานี้จะลุกหรือว่าจะล่วงกันแน่นะ ไปให้ไวไปให้ไวงานนี้อืดปืดปืดปืดเข้าหลังแม่งเลยย่า โอ้โหมาแล้วครับพี่น้อง เน้นหลุยเน้นหลุยเอ้ยไม่ใช่เน้นหลอยเน้นหลอย หลุยแมวอะไรวะพูดอะไรกูเนี่ยอ้าวโดนแล้วมึงเอ้ยอ้าวกูโดนแล้วมึงเอ้ยไอ้ ไม่ใช่มันโดนว่ะแต่เป็นเราโดนนะครับรอด้วยเพื่อน ตายกันหมดเลยอะไรวะเนี่ยย่อเลยย่อเลยย่อแอบเลยแอบเลยก็นี่แอบเลย ไม่มีใครเห็นเราใช่ปะ ไม่เห็นเนียนละแล้วเนี่ยนี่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 ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะแตกกูจะแตกโอ้ลอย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 มาเก็บคิลลิ่ง แล้วก็ยิงยิงอัดยิงอัดยิงอัดยิงอ้าว อย่าไปบอกใครนะว่าผมเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยอายเขาตายเลย <laughs> แล้วอะไรกูเนี่ยไอ้จุ๊บ นี่นี่นี่ อะไรอะไรยิงอะไรอะครับ รอจับแล้วแบบ มันรอจับผมเลยอะตายตายตานี้เหลือเชื่อกว่าตาที่แล้วอีก <laughs> ไม่มีแท้งเลยอะไรวะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่า ตายตัวนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้ยมันเจ็บเด้อ มึงจะจับกูอีกแล้วใช่ปะครับนี่กูก็วนไปเลยไงมาบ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 มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ตายไม่พักเลยนะอันนี้ โอ้ทุกคน ไม่มีใครฆ่าได้เลยเอ้ามีมาแล้วตัวหนึ่ง ฆ่าได้หนึ่งตัวเพื่อนเราออกกันละนัวเลย <laughs> ออกกันละนัวละนาวเลยครับ เอ้ยอยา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 ครับอยาครับอยา ชี้เป่งละกูจะรอดไหมอย่างเงี้ยกูก็ไม่รอดสิครับผมให้หลบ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 นี่เป็นไงพอดีพี่มันเทพพี่มันฟิวเกิน <laughs> หรือว่าตอนนี้เราควรยอมจำนนเดี๋ยวทุกคน เนี่ยเล่นกันอยู่แค่สองคนนะครับ สามละ ที่เป่งละ วงล้อมหาตะไคร่อ้าว แอบไปก็ไม่รอดนะฮะ อุ้ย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 รู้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  ปักหน้าแม่งเลยไหนแล้ววะ โอ้ยมันมาลุมแล้วฮะโอ้ย เฮ้ยอย่า อย่าทำอย่างนี้นะ เฮ้ยเข้าไปตรงนี้หน่อยไม่มีใครเข้าไปเลยไอ้เหี้ยมันจะดันสุดอยู่แล้วอ่ะลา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  โอ้ย เละเป็นขี้เลยตอนเนี้ย โอ้ดูสิเราเล่นอะไรของเราเนี่ย <laughs> เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เล่นสองตา น่าจะมีสักตาใช่ไหมที่ชนะ ปรากฏว่า นะครับ แพ้แม่งสองตาเลยเวน หัวจะปวด <laughs> โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับหนีความพ่ายแพ้หนีความอับอายอายเหลือเกินสำหรับวันนี้ผมขอจากตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆครับมัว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